นี้จะพามาชมพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ พิมพ์ฐานแซมอกเล็กนะครับ เห็นไหมครับ ดูความคมชัดขององค์พระนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายให้ดูมวลสาร อันนี้คือขอบข้างนะครับ การตัดขอบข้างเห็นไหมครับลักษณะ
ท่านบวช
มวลสารหลุดลุ่ยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ
บวชที่วัด
เห็นไหมครับ
สังเวช
อันนี้เราจะให้ดูเป็นสังเขปก่อน เดี๋ยวเราจะขยายให้ชมใกล้ๆ
กลับ
อันนี้ด้านหลังนะครับ คือคราบน้ำมันตังอิ่วนะครับ คราบหนอนด้นปูไตไหมครับ
บางขุนพรหม
อันนี้หาชมยากนะครับ องค์นี้ เป็นบล็อกพิมพ์ที่สมบูรณ์นะครับ องค์นี้เป็นอะไรที่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวเราจะขยับ จะให้ดูมวลสารกันใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ จุดแดงจุดดำนะครับ และจุดตายของพระพิมพ์นี้คือเป็นซุ้มขยับนะครับ เห็นไหมครับ รอยขยับของซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่วัดระฆังจะซุ้มขยับนะครับ ให้จำกันไว้เลยนะครับ จุดหลักอันดับแรกที่ต้องควรจำอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดมวลสารเต็มองค์พระเลย
ซาสิ้นความ
เห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ
ต้องจำจร
เห็นไหม
หาส
เส้นแซมจะคมชัดเลยนะครับ
ท่านผู้รู้แนะนำข้ามน้ำไป
เห็นไหมครับ นี่
อารามใหญ่วัดระฆัง วังธน
เห็นไหมครับ
บุรี
ทีนี้เราจะมาดูขอบข้างกันนะครับ
ครั้งนั้น
เห็นไหมครับ
ท่านสมภาร
เพื่อนๆเห็นไหมครับ ท่านสมาชิกในกลุ่มเห็นไหมครับ
อาจารย์ท่านโย
เห็นไหมครับ จะเป็นหลุมหมดเลยนะครับ
โตจะมา
หลุมบ่ออันนี้ก็เรียกว่าเกิดจากเม็ดมวลสารเคลื่อนนะครับ
ในนิมิต
เดี๋ยวนะครับ
ให้ ดู
นี่เราขยายซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ
มีช้างเผือก
เห็นไหมครับ
เอางวงเลือก
เห็นไหมครับ
ดอก
อันนี้คือเม็ดก้อนสาร ของพุทธคุณนะครับ เห็นไหมครับ เป็นโพรงเลยนะครับ
ท่าน
อันนี้คือหินเทาวัดระฆังนะครับ ที่แอดมินจะเน้นย้ำ
ก่อน
เห็นไหมครับ หินเทานะครับ
ตื่นตา
นะ
ตรวจ
นะครับ
ดูแน่ เมื่อแก้ฝัน
นี่เห็นไหมครับ
คนสำคัญ
เดินชมกันตามสบายเลยนะครับ อันนี้พระเศษหักพระซุ้มกอ
ใครนิมนต์ไปไหน
นี่ เราก็จะมาดู
พา
นี่ครับ
ตั้งตารอคน นะคนด
เห็นไหมครับ
ี ไล่สายัน
หนอนด้นปูไต่นะครับให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ
เห็นเณรน้อย
เนี่ย เห็นไหมครับ
หนึ่ง
เม็ดแดงเม็ดดำก้อนผงพุทธคุณนะครับ
เมื่อสังเก
แล้วก็คราบน้ำมันตังอิ่วครับเห็นไหมครับดูความเก่านะครับ
วาจา
หนึบนุ่มนะครับเนี่ย
ลัคนา
ผมกล้าพูดได้เลยครับเพจอื่นไม่ค่อยมีเอามาให้ชมอย่างเพจนี้นะครับ
ท่าน ตระหนัก
เห็นไหมครับ
อารีระท่านผู้เฒ่า
ให้ชมกันใกล้ๆเลยนะครับ
เอาใจใส่
เนี่ยเห็นไหม
ก็สั่งสอนทุก สิ่งอย่างจริงใจ มีอะไร
ดูรอบๆเห็นไหมครับ
สอนศิษย์ นะ ไม่ปิดบัง
สองจุดสำคัญนะครับอันนี้ต้องมีเศษเนื้อเกินวิ่งชนขอบซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับเนี่ย นะครับ
เจ้าเณรน้อยก็คอย
เห็นไหมเนื้อเกิน
ปฏิบัติ มิให้ขัดใจครู ผู้สอนสั่งทำหน้าที่ดีเด่น เป็นเณรดัง
นี่
วัดระฆัง
โอเค คลิปนี้ขอ
มา ไม่อา
แค่นี้ก่อนนะครับนี่คือ จำกันให้แม่นนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมอกเล็กนะครับ
บอกว่าฉัน
อกเล็กฐานแซม
ใคร
วัดระฆังนะครับ
ได้สั่งสอนเพราะเนโต
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เขามี